ก็ ขออัปเดตภาคสามหน่อยแล้วกันครับ ลงสาม อืม ไม่มีเวลาทำไปเรื่อย support ได้มาแล้วครับ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สามเสานู้นครับ โอเค ได้มาแล้ว ก็ มีความคืบหน้า เนาะ คือไม่ค่อยมีเวลาครับ มีงานประจำครับ ค่อยๆแทะเล็มไปด้วยครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะลงเสา เออ ต้องขุด ฝังเสาครับ พื้นที่ผมมัน จำกัดซะด้วยเอียงซะด้วย ดูดิ ข้างล่างท้องร่อง ตรงนี้ถมขึ้นมา ถมยื่นขึ้นมาครับ ข้างล่างนี่เก็บ เอาคอนกรีตครับ ที่เขาทุบถนนครับมาเรียงต่อต่อต่อกันครับ โอ้ยลื่นมาเนี่ย โอ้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  โอ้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 ย ครับอืม เอาคอนกรีตมาครับมาเรียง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 ครับต่อยื่นมา ข้างบนก็ถมดิน เสา เสาต้องลงตรงนี้ต้นหนึ่ง เนี่ยครับปลายกระเบื้องเนี่ย มีต้นหนึ่ง อืม เดี๋ยวต้อง ผมเอาอะไรยัดไปมั่งเนี่ยเดี๋ยวต้องขน ขนออก ย้ายออกแล้วก็ขุด ขุดให้ลึกเกือบถึงพื้น พื้นนู่นนะครับทั้งร่อง ทั้งร่องที่มีน้ำ ก็ประมาณสัก เมตรเจ็ดสิบแล้วมั้งครับเนี่ย เมตรห้าสิบ ถึงเมตรเจ็ดสิบ เมตรแปดสิบ ขุดตรงนี้เลย ตรงขอบที่ถมไว้นี่เลยครับเอาเสาลง ต้องให้ถึงพื้น โอเค เก็บบันทึกไว้เป็นประวัตินะครับ ไม่อยากจ้างครับ จ้างแล้วโอ้แพงมาก ค่าแรง ค่อยทำไปครับ ได้มาละ support สามตัว โอเคครับ เก็บไปเป็นหลักฐาน เดี๋ยวขอเก็บเครื่องมือก่อน เตรียมตัวไปทำงาน